เว้าฮอดเรื่องการแชร์ความลับ ถ้าเฮามีความลับของหมู่เฮาหลายเท่าใด เฮาก็สิเข้าใจว่ามันคือความจริงใจหลายเท่านั้น สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนอยู่กับข่อยช่อง TheangnaNoi Studio มื้อนี้ก็มาสปอยคือเก่าจ้า มีชื่อเรื่องว่าด้วยรักและหักหลังในตอนที่ 5เรื่องราวก็ได้จวดขึ้นในงานปาร์ตี้ในตอนที่แพรนี่บ่ทันละตาย แพรเองก็มาฮอดพอดีค่ะ โตเม่เองก็ส่วนไปปาร์ตี้นำกันค่ะ แต่พอแต่เหลียวเห็นขาแพรเอาคือมีห้อยเขียวเหี่ยวๆอยู่บ้านที่นี่เราก็บอกว่าเป็นพ่อแม่เจ้านั่นติโตมีนเองก็เลยฟ้าวลุกขึ้นค่ะพี่น้องบอกว่าอันมื้อคืนน่ะพ่อเลี้ยงข่อยก็คือกันนี่แผลอยู่หลังบ่ทันละเซาอยู่ว่าซั่นวันๆเองก็ฟ้าวเว้าเสริมค่ะ อันแม่ข่อยนี่ก็เอาอีกแล้วไปนำผัวใหม่อีกแล้วสลัดเองก็เว้าขึ้นค่ะว่าโอ้คุณหญิงยานี่ก็เคยขังข่อยไว้ในห้องน้ำบักโดนหนึ่งในส่วนของเมย์ก็เลยบอกว่าโอ้ยหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่เจ้านี่น่ะมาทวงเงินนำพ่อข่อยโอ้ยเกือบแม่นสิบ่ยั่งซั่นในส่วนของแพรเองก็รู้สึกว่าเรื่องแย่ๆของหมู่ๆน่ะนะมาซอยปลอบใจเจ้าของได้ดีที่สุด แพรก็เลยบอกว่าอันข่อยอยู่นำหมู่เจ้านี่ล่ะมีความสุขบักหลาย ภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบันสรัตเองก็ไปโรงพยาบาลค่ะ ไปพ้อหมวดเติมพอดีคือเก่าละล่ะบ้านที่นี่เราก็บอกว่านี่พี่นัทกำลังสิฟื้นขึ้นมามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็ฟื้นแล้วอาการเราดีขึ้นสรัตเองก็ตกใจหลายอุ้ยเราสิฟื้นแล้วเฮ็ดจังได๋เราต้องฮู้ความจริงคักๆบ้านที่นี่สรัตเองก็เลยว่าสิบอกความจริงกับหมวดค่ะ โตกัปตันเองก็ย่างเว้าโทรศัพท์มาพอดีสรัตเองก็โอ้ยตายแล้วข้อยอยากเข้าห้องน้ำก็เลยได้เข้าห้องน้ำค่ะโตหมวดเติมเห็นสรัตเอ้าเจ้าเป็นโรคกระเพาะคักๆนี่ก็เลยหาอยู่หายามาให้กินค่ะบ้านพอแต่หมวดเติมหนีไปค่ะกัปตันเองก็เขามาหาทันทีบอกว่าเจ้ามาหยังอยู่นี่สรัตเองก็เลยตอบว่าอันข่อยมาเบิ่งพี่นัทข่อยเป็นห่วงว่าซั่นกัปตันเองก็เอะใจเอ้าสิมาเป็นห่วงหยังอันนี้เมียหลวงเจ้าเมียน้อยอะหรือว่าเจ้าคิดฮอดข่อยกัปตันก็เลยเว้าต่อว่าอันข่อยก็คิดฮอดเจ้าหลายคือกันเด้แต่ตอนนี้นะโอ๊ยบ่ได้พ่อเฒ่าข่อยจอเบิ่งอยู่บ่เซาอันให้เรื่องราวในเทื่อนี้มันจบไปก่อนเด้อเดี๋ยวข่อยสิไปหาเจ้าสลัดเองก็จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องก็ตามนั่นล่ะว่าซั่นเราก็เลยกลับมาเยี่ยมแม่เราที่ป่วยเป็นมะเร็งนั่นล่ะซึ่งตอนนี้คุณหญิงยาเองก็บอกว่าอันถ้าคีโมรอบนี้บ่ดีขึ้นน่ะนะ บ่รักษาอีกแล้วบ้านสรัตก็จักสิเฮ็ดจั่งใดก็อยากได้แม่เจ้าของนี่ไปอยู่นำค่ะก็เลยว่าสิไปเว้ากับผู้หญิงยาซึ่งคุณหญิงยาค่ะเว้าให้สัมภาษณ์ต่อสื่อว่าความรุนแรงนี่เนี่ยมันบ่ดีเลยเฮาต้องหาเงินมาซอยผู้หญิงที่เกิดความรุนแรงจากครอบครัวอันซึ่งตัวเจ้าของเองก็บ่ได้ดีพอปานใดค่ะตบตีสรัตจนหงายเงือบไปกับบางเทื่อบ้านที่นี่สรัตเองก็มาบอกกับคุณหญิงยาบอกว่าอันคุณหญิงยาอันข่อยนี่อยากได้แม่ข่อยไปเลี้ยงดูเด้อันเจ้าอะบ่รักษาก็บ่เป็นหยังแต่ปล่อยให้แม่ข่อยน่ะมานำข่อยซะซึ่งตัวคุณหญิงยาเองก็บอกว่าสิไปได้จั่งใดมันบ่ได้เด้แบบนี้น่ะมันบ่โอเคเพราะว่าคนน่ะนะก็ฮู้อยู่แล้วว่าแม่เจ้าน่ะเป็นคนรับใช้ในเฮือนข่อยถ้าสมมุติว่าเอาออกไปเนี่ยคนขุดคุยสิเฮ็ดจั่งเดี๋ยวคนก็ฮู้หรอกว่าแม่เจ้าน่ะเป็นเมียน้อยของลูกชายฉัน บ้านที่นี่สรัตก็เลยบอกว่าอันแม่ข่อยบ่แม่นเมียน้อยเด้ แม่ข่อยน่ะนะมีข่อยน่ะท้องก่อนแต่งเมียใหม่อีกต่างหากบ้านคุณหญิงยาเองก็เอามือมาบีบหน้าค่ะ บอกว่าอันเว้าอยู่นี่นะมันบ่ได้เฮ็ดให้เจ้าของดีขึ้นเด้สรัต แต่ข่อยเว้าเลยข่อยบ่เคยยอมรับว่าเจ้าเป็นหลานเว้าแล้วก็สุกหน้าสรัตค่ะพี่น้องพร้อมเอาสเปรย์แอลกอฮอล์มาฉีดมือซันเด้เอามึงหันก็ยังให้สัมภาษณ์อยู่เด้พี่น้อง เรื่องความรุนแรงในครอบครัว ในส่วนของวันวันเองก็มาประชุมค่ะ กับพี่น้องครอบครัวตระกูลเขานั่นล่ะบ้านที่นี่ก็เจ้าก็ถามหาแม่ได้เอาแม่คือบ่มาจักเทื่อได้ผู้ใหม่ติแล้วก็ติดผู้ชายคันสิเฮ็ดจังซี่บ่เข้าออฟฟิศก็ยกตำแหน่งให้ญาติพี่น้องน่ะมาเฮ็ดซอย วันวันเองก็เลยบอกว่าอันไปจัดการเรื่องเจ้าของให้มันแล้วซะเอากระเช้าไปเยี่ยมเขานำน่ะนะที่ไปตบตีเขาในเทื่อน่ะนะบ้านที่นี่วันวันเองเว้าแล้วแล้วประชุมแล้วแล้วก็กลับมาเฮือนก็เห็นวินน้องเจ้าของอาการชักกระตุกกระตุกกระตุกอยู่วันวันเองก็ฟ้าวแล่นมาซอยค่ะ พยาบาลเองก็เลยบอกว่าอันข่อยเข้าห้องน้ำอยู่มึงหันนี่ข่อยขอโทษติวันวันเองสูนหลายก็บอกให้แม่เจ้าของนี่ไล่พยาบาลผู้นี้ออกทันทีเลยบ่ได้ละแบบนี้บ้านตัวแม่เองก็บอกว่าอันไล่ออกบ่ได้ดอกสิหาพยาบาลใหม่ดีๆเนี่ย มันยากบ้านวันวันก็เลยบอกว่าข่อยสิพาน้องข่อยนี่ไปรักษาโตเยอรมัน ซึ่งตัวแม่เองก็บ่ยอมค่ะ บอกว่าก็ดูแลกันแบบนี้ละเพราะเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นน่ะ ก็เป็นความผิดของเฮาทั้งสอง ในส่วนของเมย์เองค่ะก็มาหาวันวันค่ะ หลังจากที่วันวันประชุมแล้วก็มานั่งโซเลกัน ตัวเมย์เองก็บอกว่าอันมื้อคืนคือจังข่อยถูกล่ำฟรีนี่ล่ะพอข่อยไปล่ำกับลูกค้ามื้อคืนลูกค้าบอกว่าอันเมียตายแล้วว่าซั่นข่อยก็เลยไปล่ำนำเขาพอแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเท่านั้นล่ะ มันก็เสียไปแล้ว อันเปิดตู้เสื้อผ้าเบิ่งมีแต่เสื้อผ้าผู้หญิงเอ๊ะมันก็จักจังใดจังใดอยู่บ้านที่นี่แม่วันวันเองก็มาหาพอดีส่วนลูกไปกินข้าวกับผัวใหม่ชื่อว่าคุณวีว่าซั่นพอแต่คุณวีย่างออกมาเท่านั้นแม่เองก็ตกใจเอ้าบักผู้ชายที่กูล่ำเมื่อคืนนี่เด้เอาบ้านมาเป็นผัวแม่วันวันได้จังใด โตคุณวีค่ะก็ทักทายด้วยวิธีการตีคิ้วใส่เสร็จแล้วพี่น้องบ้านนี้ก็เลยพากันไปกินข้าวซึ่งเม่เองก็ไปกินข้าวนำเขาค่ะบ้านเม่เองก็เว้าเสียดสีคุณวีค่ะตัวแม่วันวันนี่เมาหลายพี่น้องจนได้เข้าห้องน้ำไปหากแอหากแอนวันวันกับเม่ก็เลยบอกว่าอันเจ้านี่ข่อยสิเว้าเรื่องนี้ให้ฟังอันกำลังสิอ้าปากเว้าความจริงค่ะตัววันวันเองก็เลยบอกว่าอันข่อยอยากให้แม่นี่แต่งงานกับคุณวีนี่ไปไกลๆข่อยซะข่อยสิได้ดูแลวินแต่เพียงผู้เดียวว่าซั่นตัวแม่เองก็เลยโอ๊ยตายแล้วกูก็สิบอกหมู่กูจังใดก็เลยขอเข้าห้องน้ำคือกันค่ะกำลังเข้าห้องน้ำอยู่ตัวคุณวีเองก็มาหาเม่ทันทีแล้วก็เอารูปที่เม่เนี่ยล่ำกันเมื่อคืนนี่เปิดให้เบิ่งค่ะพี่น้องบ้านที่นี่ก็เลยบอกว่าเจ้าต้องลบรูปออกเด้เม่ว่า คุณวีก็เลยบอกว่าก็ได้ข่อยสิลบรูปเจ้าออกทุกรูปแต่เจ้าเนี่ยต้องเฮ็ดตามคำสั่งของข่อยให้ตัวเจ้าน่ะไปเอารหัสผ่านคอมพิวเตอร์แล้วก็เอาข้อมูลไฟล์ของบริษัทมาเดี๋ยวข่อยสิยอมลบรูปให้เจ้าทั้งเบิดเลยซึ่งตัวเม่ก็บอกว่าเอา เสียข่อยหักหลังหมู่ข่อยติ อันก็แม่นตั่ว ข่อยสิลบรูปเจ้าในนั่นละถ้าเจ้าเอาข้อมูลมาได้ว่าซั่น บ้านที่นี่กำลังสิมาฮอดเฮือนค่ะ มาฮอดเฮือนวันๆแล้ว อันวันๆน่ะเปิดคอมพิวเตอร์อยู่ก็เลยบอกว่าให้ไปอาบน้ำโตเมเองก็บอกว่าอันทรงหนาวๆบ่อยากอาบน้ำวันๆก็เลยขอโตไปอาบน้ำก่อนบ้านที่นี่โตเมเองเห็นคอมพิวเตอร์ค่ะกำลังสิเข้าไปพอดีสลัดมาพอดีพี่น้องโอ้ก็เลยมาเว้าเรื่องเจ้าของเครียดนั่นล่ะว่าพี่นัทกำลังสิฟื้นมา แล้วบ่พอคุณหญิงย่านี่กำลังสิเซารักษาแม่ข่อย ข่อยก็จักสิเฮ็ดจั่งใดบ้านโตเมเองก็บอกว่าอันเจ้าก็ยอมติดคุกไปโลด อันข่อยสิติดคุกบ่ได้เด้แล้วแม่ข่อยผู้ใดสิเบิ่งล่ะ มันสิเฮ็ดจั่งใดล่ะสรัดเองก็เจ็บปวดรวดร้าวแฮงค่ะ วันๆได้ยินพอดีก็เลยย่างออกมา โตสรัดก็เลยเว้าเรื่องราวทั้งเบิดนี่ให้หมู่พวกฟังซั้นเดะ ในส่วนของมีนเองนี่ก็มาหานัดค่ะอยู่ร้านซ่อมรถแล้วล่ะมานั่งกินข้าวปฏิบัติพัดวีเป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็ถามว่าอันข่อยเป็นผู้สาวที่ดีบ่ว่าซั่นโตนนท์ก็เลยบอกว่าอันเจ้าเป็นผู้สาวที่ดีบ้านโตมีนก็เลยถามว่าคันข่อยเป็นผู้สาวที่ดีน่ะเจ้ามีหยังอ่ะเจ้าก็บอกข่อยได้เด้อซึ่งโตนนท์ก็เงียบพี่น้องเงียบมิดจิตเลยมีซีรีพอแต่ตกยามมื้อแลงมาก็เลยมาส่งมีนอยู่ในห้องมีนก็เลยบอกว่าอันเฮาไปเบิ่งหนังกันก็ได้เด้อหรือว่าเฮาสิเฮ็ดแนวอื่นกันก็ได้โตนนท์เองก็เลยเข้าไปในห้องมีนค่ะพี่น้อง โตมีนถอดเสื้อผ้าทันทีค่ะ ใส่เซ็กซี่มายั่วยวนจูบทันทีแล้วก็จกเอาโทรศัพท์นนท์แล่นออกมาจากห้อง บอกว่าเดี๋ยวข่อยสิไปเอาพัสดุให้เจ้าเด้อข่อยสั่งของให้เจ้า ซึ่งโตนนท์ค่ะ ก็บอกว่าเออเออโตมีนฟ้าวจับเสื้อผ้าย่างออกมาทันทีค่ะพี่น้อง เมื่อได้โทรศัพท์มาแล้ว โตมีนเองก็พยายามเข้ารหัสเด้พี่น้อง เข้าจั่งใดก็บ่ได้โอ้ยเราก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเราก็เครียดแฮงค่ะพี่น้อง เราก็เลยไปห้องวันๆซั้นเด้เพื่อสิให้หมู่ซอยค่ะพี่น้อง บ้านที่นี่พอมาฮอดห้องวันๆทุกคนก็อยู่ครบเลยแก๊งนั่นล่ะค่ะ โตมินเองก็เว้าทันทีว่ากูอยากฮู้ผู้ใดเป็นชู้กับนนท์ซึ่งโตเม่ก็บอกว่าอันเจ้าเข้ารหัสบ่ได้แม่นบ่เอามานี่ข่อยมีหมู่เป็นแฮกเกอร์เอามาข่อยสิให้ซอยสรัดเองก็ฟ้าวห้ามทันทีอย่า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 เฮ็ดจั่งซั้นอย่าเฮ็ดจั่งซั้นบ้านโตมินเองก็เลยบอกว่าเจ้าอยากฮู้หยังเจ้าย้านข่อยฮู้หยังนี่ในโทรศัพท์นี่ กูนี่น่ะกูฮู้นะว่านนท์น่ะไปภูเก็ต ไปกับมึงแม่นบ่สรัดสรัดเองก็บอกว่าอันบ่แม่นกูบ่แม่นกูแต่มึงอย่าสืบได้บ่บ่แม่นกู โตเม่เองก็อยากฮู้คือกันค่ะ ว่าผู้ใดเป็นชู้กับนนท์ค่ะบ้านที่นี่สรัดเองก็เลยห้ามไว้อย่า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 ว่าซั่น โตมีนเองก็เลยเอาโทรศัพท์ของนนท์กลับมาค่ะก็เห็นว่าสัญญาณ Wi-Fi มันขึ้น ก็คิดว่าเอ้ากูก็บ่เคยพานนท์มาหม้องนี้เด้บ้านที่นี่ก็เลยหันมาหาวันๆซะแล้ว ว่าเป็นมึงติ แล้วก็เอาโทรศัพท์ค่ะ มาใส่หน้าวันๆพอแต่พ้อหน้าวันๆเท่านั้น โทรศัพท์ค่ะพี่น้อง เปิดล็อกทันที ในส่วนของนนท์เองก็นำหามีนค่ะพี่น้องก็ฮู้ว่าโทรศัพท์เจ้าของน่ะมันเสียไปนำมีนเนาะก็เลยยืมโทรศัพท์ของรปภ.โทรมาหาวันค่ะจำได้เบอร์ผู้เดียวล่ะพี่น้องพอแต่โทรมาค่ะ โตมีนเองก็ฟ้าวจับโทรศัพท์วันๆมารับสายเปิดลำโพงทันทีค่ะในปลายสายค่ะโตนนท์เองก็บอกว่าบี ที่รัก อันโตมีนน่ะนะเอาโทรศัพท์ฉันไป เธอโทรหามีนให้ฉันได้บ่ ฉันจำเบอร์มีนบ่ได้ ประมาณนี้พี่น้อง บาดทีนี้โตมีนเองได้ยินก็เลยบอกว่า อันบ่ต้องห่วงดอก เดี๋ยวข่อยสิเอาโทรศัพท์ไว้กับวันวันนั่นล่ะ บาดทีนี้ก็วางสายไปพี่น้อง ก็เลยเว้าทันทีว่ามึงเฮ็ดจั่งซี้กับกู โตวันวันก็ได้แต่ขอโทษพี่น้อง โตมีนเองก็เว้าขึ้น กูอุตส่าห์ไว้ใจมึงเด้อ มึงคือมาหักหลังกู วันวันเว้าขึ้นว่า กูบ่สนใจ เพราะว่าหยังติ เพราะมึงน่ะลืมพีทบ่ได้ แล้วบ่พอมึงสิมากักนนท์อีกอะ มันเฮ็ดจั่งซี้บ่ได้ ซึ่งโตมีนเองก็บอกว่ามันบ่แม่นจั่งซั้น กูน่ะเว้าถึงว่ามึงหักหลังกู มึงคือเฮ็ดจั่งซี้กับกู โตเมเองก็สวนขึ้นค่ะ บอกว่ามึงฮู้แล้วว่าผู้ใดเป็นชู้กับนนท์ มึงฮู้แล้วมึงก็ออกไปซะ บาดมีนก็เลยว่า เอ้า มึงหันมึงคือเข้าข้างกูอยู่เม เมเว้าทันที ก็กูฮักวันวัน วันวันคือหมู่กู มึงน่ะนะตัดหมู่ตัดพวกไปตั้งแต่แพรตายแล้ว มึงออกไปเดี๋ยวนี้ มันก็จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง โตมีนเองก็เลยได้ย่างออกมาท่ามกลางน้ำตา ฝนก็ตก โอ้ย ไหลย้อยปกๆ ล่ะ ในส่วนของภูกับขุนค่ะ ก็มานั่งกินเหล้ากันอยู่ร้านเหล้าซั้นเด้ บาดทีนี้ไอ้ขุนก็เลยบอกว่า อันเจ้าคือส่งรูปนั้นไป ซึ่งภูก็บอกว่า อันข้อยก็เหลือโตนเนาะ ที่ถืกหมู่แทงข้างหลัง ไอ้ขุนก็เลยบอกเลย คนที่เป็นชู้น่ะเป็นสรัตติ ไอ้ภูก็เลยบอกว่า อันบ่แม่น บ่แม่นว่าซั่น ภูถามต่อว่า อันเจ้าจีบมีนติ เจ้าคือจีบมีน เจ้าเห็นว่าจั่งใด โตขุนฟ้าวเว้าทันที อันมีนน่ะ ข้อยบ่ได้จีบลาว ข้อยเห็นเป็นน้องสาว แต่คนที่ข้อยมักน่ะนะ ข้อยต้องใช้วิธีการนี้ ก็เลยเข้าไปจูบภูค่ะ ทั้งสองจูบกัน จบกันโดยการวางขวดเหล้าพี่น้อง ในส่วนของสรัตเองก็เหลือโตนมีนหลาย ก็เลยโทรบอกไอ้พีทค่ะ บอกว่าให้มาเบิ่งแหน่ ไอ้พีทเองก็ฟ้าวขับรถมาหามีน ซึ่งตอนนั้นน่ะฝนก็ตกแฮงๆ ไอ้พีทฟ้าวลงมากอดไว้ทันทีค่ะพี่น้อง แล้วภาพก็ตัดมาที่งานปาร์ตี้ก่อนที่แพรจะบ่ทันตาย ซึ่งตอนนั้นทุกคนกำลังเว้ากันเลยว่าครอบครัวเป็นแบบนั้นแบบนี้ ซึ่งโตปานเองก็ได้ยินพอดีค่ะ ก็เลยบอกว่าอันครอบครัวข่อยก็คือจั่งหมู่เจ้า แสดงว่าข่อยเข้าแก๊งนำเจ้าได้แม่นบ่ แล้วเรื่องราวก็ได้ตัดจบในตอนนี้เพียงเท่านี้ค่ะพี่น้อง ไปติดตามกันในตอนหน้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า